สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาชมน้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับ แข่งหนึ่งหนึ่งอีกแล้วครับท่าน โอ้โห น้องกรว่า โอ้ย ไม่ได้ค่อยเล่น Free Fire เลย โอ้ย
พ่อลืมเอา skill เราเอา skill ice wall มาตอนนี้เพื่อน
อ๋อ น้องกรว่าลืมเอา skill ice wall มาครับ skill barrier ครับ พ่อไม่รู้จักครับ พากอย่างเดียวครับ อ่า เล่นเลยครับ เขาบอกว่ารอมาสองเดือนนะครับเนี่ย โอ้ว่าพ่อจะตอบนานมากอ่ะทำไมพ่อตอบนานมากเลย โอ้โหขนต่อคิวยาวเป็นกิโลเลยนะครับเนี่ย
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย คิว คิวแข่งเนี่ย คิวแข่งถึงปีหกห้าเลยนะครับ คิวแข่งถึงปีหกห้าเลยนะครับ โอ้โห คิวยาวมากครับ
สวัสดีครับผมไมเมนนี่นะครับ
โอ้โห น้องมังกรยิงกระจายครับ โอ้ โอ้โห โอ้โห ตั้งไอ้พอเร็วมากเลยนะ คิวแข่งน้องมังกรนี่ โอ้โห ถึงปีหกห้าเลยนะครับ โอ้โห นี่ปีหกสี่ หกห้า หกหกอะ โอ้ วิ่งไวมากเลยอะ
โอ้
โอ้โห ของจริงอะ ของจริง น้องมังกรทองบุรีรัมย์ ของจริง ของจริง ตอนนี้น้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับนำไปแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์ น้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับ โอ้โห นี่คือของจริงครับนี่คือของจริง
พอดูดิ
น้องมังกรว่า โอ้โห ไม่จะเล่นนานนะ มือยังแข็งอยู่
วันนี้วันอะไรนะวันฮาโลวีนเหรอ
วันนี้วันฮาโลวีนนะครับ
ดูดิหนูหนูใส่หน้ากากอะไรมา
โอ้โห หน้ากากฟักทองครับ ของจริงนะครับ หน้ากากฟักทองนะครับ น้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับ โอ้โห นี่คือน้องมังกรทองของจริง
สวัสดีครับผมไมเมนนี่นะครับ
อ้าวยิงแม่นๆนะครับ เพราะว่าคนนี้เขาไว อ้าว
เขามาแล้วใช่ไหมชานจ้าจ้าจ้าจ่ายแล้วใช่ไหม
โอ้โห
พ่อจ่ายตังค์ยัง
ใหญ่แล้วครับ นี่คือของจริงครับ โอ้ สองศูนย์ครับ น้องมังกรทองบุรีรัมย์ ราชาฟรีไฟ ของจริง ของจริง ของจริง
ตัว
โอ้โห ลุ้นมันมากนะครับ ลุ้นมันมากนะครับ นี่เป็นการแข่งหนึ่งหนึ่งนะครับ มาชมกันต่อนะครับผม โอ้โห มีเด็กๆสามคนว่า พ่อพ่ออยากแข่งกับพี่มังกรน่ะ ผมเอาสามคน พี่มังกรเอาคนเดียว เพราะว่าได้แต่ต้องเข้ามาทีละคนนะ
โอ้ เอาพ่อพ่อไปรับผมท้าเขาทำไม
อ่า เพราะว่าเข้ามาทีละคนเลย เข้ามาเรียงอ่ะ เป็นหมูไหมพี่มังกรยิงเนี่ยโปกโปกโปกสามคนนะ เขาเป็นหมูสามชั้นไง เอาอยู่ไหนครับ อ้าวถ้าเขากระโดดไปไวต้องยิงมันแม่นอ้าว อ้าว บรรจุกระสุนโอ้
โอ้ ย
โอ้ของจริงของจริงของจริงย่อยยับย่อยยับโอ้โหตอนนี้เขาตีไข่แตกมาที่สองต่อหนึ่งแล้วครับ
อืม
น้องกรบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเจดีน้องกรว่างี้ครับ ตอนนี้เกม Roblox ก็ยังเข้าไม่ได้นะครับ ก็ดีเหมือนกันครับจะได้มาเล่น Free Fire ครับ
ไม่เล่น อาร์ วี
อ๋อเล่น อาร์ วี โอ้โห อาร์ วี มันเป็นเกมนานแล้วนะ เป็นเกมนานแล้ว อาร์ วี เนี่ยเป็นเกมเด็ก
เด็กอนุบาล
เด็กอนุบาล เอาโชว์ต่อครับมาครับมาแล้วครับนี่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  โอ้โห เมื่อกี้เขาเสียเลือดเยอะเลยนะ อยู่ไหนครับเดี๋ยวเดี๋ยวหาดูก่อนครับ เมื่อกี้เขาเสียเลือดเยอะมากเลยนะ เอา โอ้อยู่นี่เอง โอ้โหน้องมังกรก็ ยิงกระจายครับ โอ้โห นี่เป็นการแข่งหนึ่งหนึ่งที่มันมากนะครับ น้องมังกรชอบยิงครับชอบยิง ของจริงของจริงของจริง
ของจริง ของจริง
โอ้โหยิงกันสนั่นเลยนะครับยิงกันสนั่นเลยนะครับ ยิงกันกระจุยกระจายเลยครับยิงกันแบบกระจุยกระจายครับ โอ้โหถนนไวมากครับกระโดดไวมากครับ น้องกรว่าเออกระโดดไวก็ดีเหมือนกันจะได้ยิงว้าว
กระโดดเวลากระโดดมาแล้วหนูอยู่ตรงนู้นอ่ะ ยังไงหนูก็ต้องล่าหนูให้ได้อ่ะ ยังไงหนูก็ต้องล่าล่าล่าหนูให้ได้
อ้าว นี่คือการแข่งหนึ่งหนึ่งของน้องมังกรทองบุรีรัมย์ ราชาฟีไฟ ว่านี่คือของจริงนี่คือของจริง เขาได้ยินเสียงเขาวิ่งมา ใช่ไหม นี่ เขาจะเขาจะวิ่งมา มาแล้วมาแล้วนี่ไง อ่าเขาจะไปทางไหนครับ อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าเล่นท่าไหนเนี่ย
โอ
โอ้้ กระโดดตีลังกา ห้าสิบเมตร <laughs> กล้องจริงกล้องจริง โอ้โหตั้งไปตั้งมาวิ่งไปวิ่งมาครับ ตีลังกาห้าสิบเมตร นี่แหละของจริง อ้าว ปะทะเลยปะทะเลยยิงแม่นๆปะทะเลย ยิงแม่นๆปะทะแล้วก็ตั้งไอวอลนี่แหละของจริง เอามาครับ
โอ
โอ้้ เอาเสมอกันสามสามครับของจริงครับของจริง เอานะครับโอ้โหตอนนี้เสมอกันสามสามนะครับ เสมอกันสามสามแล้วน้องมังกรว่าโอ้ยอย่างนี้ต้องยิงตรงนี้ต้องยิงน้องมังกรว่างี้ครับ โอ้โหยิงกระจายครับยิงกระจายครับ น้องมังกรว่ายิงกระจายครับ ปะทะเลยไม่ต้องไปตั้งอะไรครับ มันงงยาก อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ อยู่ใสครับ เสียงวิ่งหรือเสียงใคร นู่นมาแล้วมาแล้ว ต้องหมอกเลย หมอกมันเริ่มบีบอัดเข้ามา เนี่ยเนี่ยนานๆน้องก็เล่นทีต้องฝึกนี่แหละ ต้องฝึกเล่นหนึ่งหนึ่งให้เยอะให้เยอะให้เยอะ <coughs> เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเห็นวิ่งเมื่อกี้ อยู่ข้างล่าง หมอกไล่แล้ว เมื่อกี้พอเห็นอยู่ข้างล่าง นู่น อยู่ข้างบน
โอ
อ้าว้ เขายิงจากข้างบนมาเลยอ่ะเป็นไงล่ะของจริงของจริง
เขาไม่ได้ยิงจากข้างบนเขาก็ไปแล้ว
เอาเล่นปะทะเลยครับตามแผนพ่อครับ ไม่ต้องไปเล่นตามอาคารหรอกมองไม่เห็น แล้วก็อะไรนะหมอกมันไล่ ระหว่าง Free Fire กับ Roblox เนี่ยคนไหนคนเล่นเยอะที่สุด
Roblox
Roblox อ้าว อ้าว
โอ้
โอ
โห
้ โอ้ของจริงของจริงโอ้โห โดนนำไปแล้วห้าต่อสามครับ น้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับโอ้โหนี่คือของจริงนะครับนี่คือของจริงนะครับโอ้โห เอาแก้เกมครับแก้เกมครับเอาใหม่ครับโอ้ย
ฝึกทุกวันลูก ไม่ฝึกก็ไม่เก่งนะไม่ใช่ว่าเราเก่งเราต้องหยุดนะ
อ้าวไปแล้วไปเลยครับไปแล้วครับนี่คือของจริงนะครับ
เก่งแล้วหยุดไม่ได้นะจ๊ะ
นี่คือของจริงนะครับ
เก่งต้องฝึกทุกวัน
ไปแล้วไป เอาหายเจอก่อนเอา เอามาละ เดี๋ยวเขาจะวิ่งมาทางนี้ไอ้วอลทางนี้ เพราะว่าเขาถนัดขวา เอา เนี่ยอันนี้มาละ อ้าว มาละ
โอ้จะตั้งไอวอลโอ้โห
โอ้โห หก
ตั้งไอวอลไม่ติด
หกสามครับโอ้โห เอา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 นะครับโอ้โหมังกรต้องตีเสมอได้ก่อนนะ โอ้โหนี่คือของจริงนะครับนี่คือของจริง
อืม
เอารอเห็นไหมมันจะมาทางนี้ เดี๋ยวเขาวิ่งออกมาอ้าว อ้าว โอ้โหสิบแปดวิครับของจริงครับของจริงครับโอ้โห เอานะครับโอ้โหตีตื้นมาหกต่อสี่นะครับ หกต่อสี่แล้วครับ วันนี้วันฮาโลวีนนะครับน้องมังกรใส่หน้ากากฟักทองนะครับ น้องมังกรนะครับน้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับ อ้าว ถ้าเราตามเราต้องอยู่ในชัยภูมิที่เราได้เปรียบ นะครับ มาละ เตรียมตัวสอย โอเคหกต่อห้าครับนี่แหละของจริงนี่คือน้องมังกรทองบุรีรัมย์เอาครับมาชมกันต่อนะครับเฮ้ยน้องมังกรบอกว่าไว้ไว้กำลังมันกำลังมันน้องก็ว่างี้ครับ ยิงระยะนี้เลยไม่ต้องไปเข้าบ้านเขาเดี๋ยวอยู่ในอยู่ในชัยภูมิที่เราสามารถมองเห็นเขาได้ แล้วก็แล้วก็ยิงไปเลย สาดเข้าไปสาดเข้าไป สาดเข้าไปแล้วก็ค่อยประชิดอีกทีหนึ่ง สาดกระสุนไปหาเขาเยอะๆแล้วก็ ค่อยปะทะเห็นไหมเขายิงไกลแล้วเห็นไหม นี่นี่ นี่ เรียบร้อยครับหกต่อหกครับนี่ของจริงนี่คือน้องมังกรทองบุรีรัมย์ของจริงของจริงของจริง <laughs> โอ้โหลุ้นมันมากครับหกต่อหกครับโอ้ลุ้นมันมากครับหกต่อหกครับนี่การแข่งหนึ่งหนึ่งของน้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับโอ้โหมันจริงๆมันกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับโอ้โห อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ ไปแล้วน้องมังกรบอกว่าไปแล้วไปไปไป โอ้โหอยู่ไหนครับ เขาก็เขาก็ระวังตัวทีนี้เขาก็ระวังตัวแล้ว เขาว่าประมาทไม่ได้แล้ว
เอ้า
อ้าวอยู่ไหน <laughs> โอ้ ของจริงของจริงโอ้เขา
เขาอยู่บนบ้านน่ะโอ้โหอยู่บนหลัง้คาด้วย
<laughs> โอ ย แหม เขาแอบอยู่ข้างบนนู่นๆแปวแงวแงวครับ โอเคครับโอ้โหวันนี้เป๋ไปเจ็ดต่อหกครับของจริงของจริงของจริง